สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าที่วิเศษสำหรับทุกๆท่านอีกวันหนึ่ง เป็นเช้าของผู้ที่ มีความสนใจและใคร่ในการทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยไม่พึ่งสารเคมี ขอต้อนรับท่านเข้าสู่บรรยากาศณไร่ปัญญาดี ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอ ในหัวข้อ การเลี้ยงวัว ในสไตล์ของไร่ปัญญาดีนะครับ ขอท่านได้รับชมและรับฟังณบัดนี้ได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูและได้ชม ในเรื่องของการเลี้ยงวัว ในไร่ปัญญาดี ซึ่งเดิมทีนะครับ ผม นะ ไม่ได้ทำการเลี้ยงวัวมาก่อน นะฮะ แต่เนื่องจากว่าเราจะทำการเกษตร แบบผสมผสานและก็ ทำอย่างไรที่จะให้ปลอดจากสารเคมีให้เยอะที่สุด ก็เลยได้นะจัดทำโครงการลักษณะการเลี้ยงวัว ขึ้นเพื่อต้องการที่จะได้มูลวัว นะครับ มาทำปุ๋ยเพื่อจะเอานำไปนะครับใส่ปรับปรุงดินใส่ต้นไม้ใส่อะไรต่างๆนะในสวนของเราในไร่ของเรานะครับ นี่คือเป็นวัวที่เราได้ซื้อมานะครับ แรกเริ่มทีเราซื้อมาทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ แล้วตอนนี้ นะ มันมีจำนวนที่มากขึ้นนะครับในเวลาสองปี นะครับมีวัวเพิ่มขึ้น จากสี่เป็นเจ็ดตัว นะฮะ เราก็เลยได้ตัดสินใจ ได้ขายไปจำนวนสี่ตัว ตอนนี้เหลือวัวอยู่จำนวน สามตัวนะครับ สามตัว นะมีอีกตัวหนึ่งครับ ที่ซนหน่อยนะครับเนี่ยครับ นะครับตัวเล็ก นะครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เป็น วัว แม่ลูกอ่อนนะครับซึ่งลูกได้คลอดมานะออกลูกมาได้ประมาณเกือบสามเดือนนะครับเหลืออีกสองวันจะสามเดือนนะครับ นะตอนนี้เขาเช้านี้ เอาหญ้าให้เขามากิน นะฮะกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นวัวพันธุ์ พื้นเมืองนะฮะเป็นพันธุ์ไทยใหญ่นะเป็นพันธุ์ผสมทั่วๆไป นะฮะ ส่วนตัวนี้ นะครับเป็นเป็นวัวน่าจะเป็นพันธุ์ผสมโซลาเล่นะครับ นะเพราะเขามีรูปร่างนะสรีระที่สูงใหญ่นะฮะ พอผสมกับโซลาเล่พ่อโซลาเล่ตัวจริงปั๊บเนี่ยนะก็ได้ลูกมาที่ออกลูกมาสวยครับ ส่วนตัวนี้ที่มีเขามาเนี่ยน่าจะเป็น ลูกวัวผสมไทยใหญ่นะฮะ ตอนนี้ตั้งท้องละ นะครับผมได้ นำพ่อพันธุ์ผสมเป็นบามันนะครับได้นำผสมตอนนี้ก็ได้ประมาณสองเดือนละครับ อันนี้คือภาพรวม นะที่ผมได้ทำคอกวัว นะฮะ ผมให้ดูภาพทั่วๆไปของโรงวัวที่ผมทำนะฮะ ใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งงานนะ อันนี้เป็นคอกวัวหรือว่าเป็นที่ นะครับเป็นที่นอนของเขาในในตอนช่วงกลางคืนนะครับจะเอามามัดไว้ตรงนี้ กันฝน นะฮะ นี่คือให้ นาย คุณลุงนะครับ มาทำให้นะฮะใช้งบประมาณไม่ ไม่กี่พันบาทนะครับ เสาก็จะใช้เสาไม้เก่า นะซื้อแต่สังกะสีแต่ส่วนของด้านหลังก็ใช้สังกะสีเก่านะครับ มาทำให้มันกว้างขึ้น เพราะว่าเดิมทีมีทั้งหมดอยู่เจ็ดตัว พื้นที่ก็จะกว้างหน่อย นะครับก็เลย นะให้วัวอยู่ได้สบาย นะครับ นะเช้านี้ยังไม่ได้เก็บขี้วัวนะฮะ ทุกเช้าเขาจะนะถ่าย ขี้วัวออกนะครับอันนี้คือกองขี้วัวบางส่วนที่ผมยังไม่ได้ตัก นะ เอาไปกองรวมไว้อยู่ใน นะที่เก็บขี้วัวที่ที่ได้ทำไว้นะครับ นะเป็นขี้วัว ส่วนด้านนอกโน้นนะครับผม ได้ตักทิ้งไว้แล้วก็เอาใบไม้ผสม ตอนนี้น่าจะครบประมาณเกือบปีแล้วครับผมนะครับได้ได้ยุบลงแล้วก็น่าจะเป็นปุ๋ย สามารถเอาไปใส่อะไรได้นะครับ นี่คือขี้วัว ภาพโรงวัว นะครับ โดยทั่วไปนี่ขี้วัวที่ผมได้ตัก นะทิ้งไว้ นะครับบริเวณใกล้ๆกับคอกวัว นะนี่คือภาพรวม นะครับของคอกวัว ด้านโน้นก็จะเป็นอีกไร่หนึ่งของญาติเหมือนกันครับของน้า นี่คือโรงวัวนะฮะ ส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นเดิมทีเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่เก็บฟางให้วัวนะครับ แต่ผมดูว่าพื้นที่จะกว้างเกินไปแล้วก็ทำให้เสียพื้นที่ที่จะทำอะไรหลายอย่าง ผมก็เลยนำว่าที่เก็บฟางตรงนี้นะครับทำเป็นโรงเผาถ่าน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมได้ได้ได้ดูนะครับ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเผาถ่านนะฮะนี่คือภาพรวมซึ่งอีกไม่กี่เดือนนะฮะ เพราะว่าถ้าในฤดูการเก็บข้าวเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็จะมีฟาง เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความตั้งใจแล้วก็คิดไว้ว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ จะทำเป็นที่เก็บฟางใหม่นะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะฮะถามว่ามีความจำเป็นไหมที่เราทำการเกษตร แล้วก็มีการเลี้ยงวัวไปด้วยนะครับมาอยู่ที่ความสนใจแล้วก็นะครับ ความสมัครใจของแต่ละท่านนะครับ แต่ในมุมมองของผมก็คือว่า การทำการเกษตรเนี่ยเราจะต้องมีมีปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงดินหรือว่านำปุ๋ยนะที่ที่เราไม่ได้ซื้อครับ ที่เป็นการลดคอสต์ลดต้นทุนในการผลิตนะแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย ผมก็เลยได้ซื้อวัวมามาเลี้ยงนะแล้วก็เพื่อที่จะนำขี้วัวเนี่ยนะครับ มาทำเป็นปุ๋ยนะฮะแล้วก็จะได้นำไปใส่ต้นไม้ต่างๆนะครับ มันก็จะทำให้เราประหยัดแล้วก็จะปลอดภัยจากสารเคมีนะครับอันนี้คือนะที่ใส่หญ้าใส่ฟางให้เขาได้กินนะครับนะถ้าเอาไม้ทำ <laughs> มันก็จะไม่ทนเหมือนเดิมนะฮะก็เลยให้ช่างนะครับทำเป็นที่ใส่หญ้าให้กิน เป็นคอกหญ้าเล็กๆนะครับ ใส่หญ้าเห็นไหมครับ นี่คือตัวเล็กพ่อพันธุ์เป็นโซลาเล่ตอนนี้สนมากนะครับอายุได้ประมาณสองเดือนกว่าเหลืออีกประมาณสัก สองสาม วันนะครับ ก็จะครบสามเดือนละนะตอนนี้ก็ซนชอบให้เราเล่นด้วยทุกวันนะครับ สวยนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์เป็นโซลาเล่ก็นะพยายามคัดวัวสายพันธุ์ที่มันดีขึ้นนะครับ เผื่อเวลาเรา นะครับ มันมีจำนวนเยอะขึ้น นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะจำหน่ายหรือว่าขายให้กับพ่อพ่อค้านะครับ เราก็จะ ได้ราคานะครับ มันก็จะเป็นช่องทางที่สร้าง รายได้อีกรายได้ให้เราอีกช่องทางหนึ่งนะครับ นะตอนนี้นะวัว อายุประมาณเกือบสามเดือนเนี่ยครับ นะถ้าทำการขายก็ตอนนี้ก็ราคาก็ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทครับ นะแล้วเพราะว่าเป็นเป็นวัวที่ นะพ่อพันธุ์ดีด้วย แล้วก็มีรูปร่างสันฐาน นะที่สมบูรณ์นะครับ สวยงาม คอกวัวนะครับ ตอนนี้ นะก็ทำประตูรั้วให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันตอนกลางคืน เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในในไร่ตรงนี้ นะครับ ก็ หลังจากตอนเช้าก็เวลาประมาณสักหกโมงเจ็ดโมงก็ นำวัวออกจากคอก แล้วก็ นำไปกินหญ้า หรือไม่ก็ในช่วงนี้ก็มีหญ้าเยอะก็ เกี่ยวหญ้าให้กินด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วในคอกนี้ก็จะมี บ่อน้ำ ให้เขาบ่อหนึ่งนะครับ เติมน้ำ นะให้เขาบ่อที่จะไม่ให้แห้งนะครับ ให้เขาได้ เวลาเขากินหญ้ากินอะไรก็จะเข้านอนเข้าอะไรเงี้ยครับ จะเอาวัวเข้ามามัดก็ให้เขากินหญ้าเอ้ยกินน้ำก่อนนะครับ อันนี้คือภาพรวม ของการเลี้ยงวัว ซึ่งการเลี้ยงวัวของผมเนี่ยครับ ถามว่า ยากไหม นะ ทำบทบทบังเกี่ยวกับเรื่องของเวลาในการทำอย่างอื่นของเราไหม นะครับ จริงๆแล้ว นะครับ การเลี้ยงวัวถ้าเรามีพื้นที่ และมีหญ้า นะฮะ นะมันก็จะทำให้เราเลี้ยงวัวเนี่ยไม่ยากนะครับ ไม่ยาก นะการเลี้ยงวัวก็คือต้นทุนมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือมี มีหญ้าที่เกิดขึ้นธรรมชาติ และที่สำคัญก็คือ ถ้าท่านไหนที่มี พื้นที่ กว้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็ มีหญ้าอะไรขึ้นบ่อยนะครับ ก็จะเป็น เป็นการประหยัดของเราในเรื่องของการตัดหญ้านะครับ เพราะวัวเนี่ยจะกินหญ้า นะแทนนะครับ คนตัดหญ้าได้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้า ชั้นดีนะครับ เขาจะกินหญ้าในในไร่หรือว่าในสวนของเราได้ นะครับ ก็จะทำให้เกิดการประหยัด นะพอเราเลี้ยงนะสิ่งที่เราได้ชัดเจน ในเบื้องต้นก็คือจะได้ขี้วัวนะครับ เอามาทำปุ๋ยหมัก นะก็จะเป็นการประหยัดเราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อขี้วัวก็ราคาก็ ขั้นต่ำสุดก็คือ กระสอบ ปุ๋ยนะฮะราคาก็ไม่น้อยกว่า สามสิบถึงสี่สิบ บาท ต่อกระสอบนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีขี้วัวแล้วเราก็จะประหยัด นะฮะตอนนี้ของผม เหลืออยู่ สองตัวที่เป็นแม่พันธุ์ แล้วก็มี ตัวเล็กที่คลอดมาใหม่ นะครับ ได้ประมาณเก็บสามเดือนอีกตัวหนึ่งก็เป็นเหลืออยู่สามตัวนะครับ สามตัว เนี่ยก็จะทำให้เรา ประหยัดเวลาครับทำอย่างอื่นได้ ตอนเช้าก็นำเขาไป นะมัดหรือว่าปล่อยถ้ามีพื้นที่ล้อม ล้อมรั้วล้อมรั้วให้เขาเสร็จแล้วก็แล้วก็ปล่อยในพื้นที่ เหล่านั้นตอนเย็นๆนะครับ เราก็นำเอาเข้ามามัดนะครับ แต่ในพื้นที่นั้นมี ระบบน้ำทำ นะภาชนะหรือว่าทำท่อเก็บน้ำให้เขาซะนะครับ เราก็จะประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องไป ดูแล นะ การเลี้ยงของเราก็จะไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับ เพราะว่า เราเอามาเป็นส่วนประกอบ สำหรับ ทำการเกษตรแบบผสมผสาน นะฮะ ถ้าเรา ทำการ เลี้ยงวัว ถ้ามันเยอะจำนวนมากขึ้น นะครับ เวลาของเราก็จะน้อยลง เราจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ นะครับ การทำการเกษตร ผสมผสาน ของไร่ปัญญาดีนะครับ การเลี้ยงวัวก็เป็น โครงการที่สอง ที่ที่เราเริ่ม ทำการเกษตร นะครับ ส่วน นะโครงการที่หนึ่งที่เราทำไปก็ เป็นโครงการปลูกฟักข้าวนะครับ ปลูกฟักข้าว ซึ่งในคลิปต่อๆไปผมก็จะนำ เรื่องราวของการปลูกฟักข้าว และนำข้อมูล ให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง นะครับ วัวนะครับคือ มีข้อดี อีกข้อหนึ่ง นะที่ ที่เรานะครับนำมาเลี้ยง ก็คือว่า เขาจะออกลูกให้เราเนี่ยครับ ในทุกๆปีนะครับ อย่างน้อย ปีหนึ่งก็จะได้ลูกหนึ่งตัว นะครับ ถ้าบางช่วงนะครับ นะถ้าเราเวลาตอนเราจำหน่ายหรือว่าขายนะครับ ถ้าวัวราคาดี นะครับ เราก็จะ นะได้ได้เงินจากส่วนนั้นเอามาช่วย ในการทำอย่างอื่น นะสามารถนำไปทำโครงการอย่างอื่นได้นะครับที่เราอยากจะทำ ในสวนของเรา นะครับ อันนี้แม่พันธุ์คลอดใหม่ในระยะเวลาเกือบสามเดือนนะครับเดิมทีเขาจะ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะครับ นะแต่ตอนนี้คือเขาคลอดลูกใหม่ ก็ให้น้ำนมนะครับแก่ลูกเขา ก็ดูท่าทางลักษณะเขาก็จะ ผอมๆหน่อย นะฮะ ก็วิธีการที่จะทำให้เขา ผสมพันธุ์ นะใหม่อีกรอบหนึ่ง นะก็มีผู้รู้ที่แนะนำ มาว่าให้นำ อาหารที่มีโปรตีนสูงๆนะครับเอามาให้เขากินถ้ามีหญ้าที่เราปลูกไว้ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียก็ดีหญ้าหวานก็ดี หรือนะถ้าไม่มีเลยก็ถ้ามีทุนหน่อยก็สามารถไปซื้อประเภทหัวอาหาร นะที่สำเร็จรูปนะครับเอามาให้เขาทานอย่างน้อยวันละประมาณครึ่งโลวันละหนึ่งโลอะไรเงี้ยครับ เขาบอกว่าแม่พันธุ์จะกลับ มาฟื้นได้เร็วแล้วก็ นะจะ เริ่มที่จะมีความต้องการที่จะผสมพันธุ์ เราก็จะได้ นะมีวัวตั้งท้องแล้วก็จะได้ลูกในปีต่อไปได้นะครับ โดยส่วนใหญ่เขาบอกว่าระยะห่างก็ประมาณ สามถึงห้า เดือนนะแม่พันธุ์ก็จะมีความต้องการละ นะถ้าแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ ท่านผู้ชมครับนี้คือเป็นการเลี้ยงวัวเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ผมได้นำมา เลี้ยง นะครับในไร่ โดยวัตถุประสงค์ก็ต้องการขี้วัวเพื่อจะทำปุ๋ย นะฮะ ที่จะนำไปใส่ ต้นไม้นะครับไม่ว่าต้นไม้ยืนต้นของผมนะครับพันไม้มี ลำไยนะครับมีลิ้นจี่ นะครับมีฟักข้าวมีอะไรหลายอย่างนะครับที่ผมได้ได้ทำลงไป นะฮะ นี่คือตัวเล็กนะครับเพิ่งคลอดได้มาประมาณ สองเดือนกว่าเก็บสามเดือนเหลืออีกไม่กี่วันก็จะครบสามเดือนตอนนี้ นะครับชอบออกมานอนบริเวณตรงนี้แล้วก็ขี้เล่นด้วยนะครับ โซราเล่นะครับตรงนี้ นะเป็นไอ้ตัวเล็ก นะอายุเกือบสามเดือน พ่อพันธุ์เป็นโซราเล่ นะครับอันนี้เขา ทั้งกินนมแม่แล้วก็ กินหญ้านะครับเริ่มกินหญ้าเก่งแล้วนะครับเพราะตัวเขาใหญ่ นะฮะ
เบอร์มือถือจดนะครับ
สวยขี้เล่นนะครับ
หมายเลขศูนย์เก้าสาม สี่ห้า
นะตรงนี้
หนึ่ง สามหนึ่ง
น่ารักนะครับ
แปด
เล่นกับเขาทุกวัน นะครับ
จะฝากข่าว
เป็นเพศผู้ด้วยนะครับ
คุณทางไลน์ เข้า
นี่คือโซลาเล่
ไลน์เลขานะ
นะถ้าเล่นกับเขาทุกวันความสนิทสนมของเรากับเขาก็
เรื่องราวข่าวสาร
จะทำให้พอเวลาโตมาก็จะ
บุญงานกุศล ประกาศให้ฟรีครับ
มี นะครับนิสัย
ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่าง
ไม่ดื้อแล้วก็ไม่ดุนะครับเพราะเราต้องการอยากจะ
เพื่อบริการ
เลี้ยงแบบ
ผู้ฟัง
ให้มีความรู้สึก
ข่าว
ความผูกพัน
ต่างๆก็แจ้ง
ให้เขาเราให้ความรักเขานะครับ
ยินดีที่จะประกาศให้
เขาก็จะมี
เบอร์โทรย้ำอีกครั้งหนึ่งหมายเลข
ปฏิกิริยา มีความรู้สึกต่อเราที่ดี
ศูนย์
นะฮะถ้าเราเลี้ยง
เก้าสาม
นะฮะแบบไม่ไม่รักเขาหรือว่าเลี้ยงแบบ
สี่ สามหนึ่งสอง
แบบ
เบอร์นี้ก็สามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อ
เอาใจใส่เขาน้อยลงมันก็จะทำให้เขามีนิสัย
ผลิตภัณฑ์คุณสำริดทุกทุกอย่างได้เลย
ที่เกรี้ยวกราดหรือว่าดุดัน มันก็จะ
ฝากไว้นิดนึงสำหรับช่วงที่ฝนตก
ยากต่อการควบคุมและการดูแลในอนาคตเพราะตัวเขาจะใหญ่นะครับ
ฝนตกท่านที่ขับรถขับรา
สวยนะครับ นี่คือลูกของโซลาเล่พ่อพันธุ์เป็นโซลาเล่
ฝนตกถนนลื่น ก็ควรที่จะใช้รถใช้
นะครับ
ด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะเส้นทางที่จะขึ้นเขา
ให้เขา นำมาผสม ซึ่งการผสม
เขาก็จะโล่ง
พันธุ์วัวที่ผม ให้เขานำมาผสมครั้งหนึ่งก็แค่ห้าร้อยบาทนะครับ
ประมาทครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่การผสมเทียมนะครับ
เพราะว่าความประมาทคือหนทางแห่งความ
เป็นผสม แบบ
เราก็คำว่าแต่ละแง่
ธรรมชาตินะครับ
แต่ละแง่
นี่คือลูกของโซลาเล่
หลายคน
อายุเกือบสามเดือนนะครับ
แต่ละ
เหลือประมาณสองวันนะครับเกิดวันที่สิบห้า
ขับรถโดย ขับรถโดยประมาท
นะฮะ
เส้นทางที่เราไม่คุ้น
แต่วันที่สิบ
เส้นทางที่เรา
สิบห้าใช่เหลืออีกสามวันวันนี้วันนี้ที่สิบสอง สิบสามก็เหลืออีกสองวันครับ
ค่อยขับ เพื่อความปลอดภัยของ
นี่คือลูกของโซลาเล่
แล้วก็บุคคลได้อุทิศบุญกุศลเพื่อ
นะครับ ท่านผู้ชมครับ
ร่วมทางสวด
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
ข่าวต่อไป
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมที่ได้ เสียสละเวลามาดูในคลิปนี้
นะครับ
ซึ่งเป็นคลิปที่สองที่ผมได้ทำเรื่องเกษตรผสมผสาน
ขอ ดี
ณ ไร่ปัญญาดี
เรื่องของยาจงยาบ้าก็มีทุกว
ขอบคุณครับ แล้วพบักันใหม่ในคลิปต่อไป
น
สวัสดีครับผม
ไม่รู้ว่าจะใช้มือขวาขั้นเทพ แบบไหนถึงจะกำราบได้ครับ